ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะสอนการใช้ Terrain นะครับ พวกทำเนิน contour นะครับ ก็เริ่มจากการสร้างลายนะครับ พวกนี้จะไว้ทำเนินและ Landscape ต่างๆนะครับ มา1 2 3 4 นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆวาดเนี่ยขึ้นมานะครับ รอบๆฟืบประมาณนี้นะครับ รอบตัวบ้าน ก็ประมาณสัก7วงนะครับ ลองเล่นดูนะครับ7วงนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5ละ อีก2วง1 2 3 4 5 6 7 7วงได้แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พยายามอย่าให้เส้นเนี่ย แต่ละเส้นเนี่ยมันทับกันนะครับ พยายามให้วาดประมาณผมเนี่ยนะครับ เนี่ยประมาณนี้อย่าให้เส้นมันไขว้กันด้วยนะครับ เส้นอย่าไขว้กันอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นโค้งเนี่ยนะครับ บางคนทำแล้วมันจะไขว้กันอย่างนี้ครับปึ๊บไม่เอานะอันนี้ผิด ให้เส้นมันวาดแล้วมัน smooth หน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอแก้เส้นนี้แล้วกัน มันรู้สึกมันจะแข็งไปหน่อย ก็เกร็งมือดูนะครับ ไม่น่ายาก ฟึบได้ละนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรา contour เราจะไล่ความสูงนะครับ มันจะเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้ครับ ถ้าเราดูนะครับ มันจะเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้ฟึบ ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีทำอันนี้นะครับ ระดับตรงนี้จะเป็น0ก่อน เราค่อยๆเพิ่มมาเป็น1 2 3 4 5 6นะครับ อันนี้เป็น0นะครับอ่ะ อันนี้0นี่ไม่ต้องทำไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับ มาเลือกเส้นนี้เลย กดไปปุ๊บ กดที่แกน z นะครับ ใส่ไปเท่ากับ1นะครับ z เท่ากับ1นะครับ อันนี้ อย่าลืมกด move ด้วยนะครับ มันถึงจะกรอกค่าตัวนี้ได้ อ่ะ ต่อไปเส้นที่3ตัวนี้นะครับ กด move ด้วยนะครับ แล้วใส่ไป2เส้นนี้ครับ ก็ไล่ไป อันนี้1 2 3 อันนี้3นะครับ ใส่ไป3เส้นนี้นะครับ ใส่ไป4เส้นนี้นะครับ ใส่ไป 5 นะครับ เส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับ ใส่ไป 6 นะครับ มันก็จะถ้าเราดูที่มุมฟอนต์เนี่ยมันจะสังเกตว่ามันจะไล่ เป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บใช่ไหมครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จละไม่ยากอันนี้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เดี๋ยวเราจะรวมเส้นนะครับทั้งหมดให้เป็นเส้นเดียวกันนะครับก็คือคำสั่ง attach นะครับ ก็คือเลือกที่เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ คลิกขวานะครับเลือก attach คลิกขวาเลือก attach ปุ๊บแล้วกดคลิกปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บออกให้หมดนะครับ7เส้น รวมเสร็จแล้วให้กดคลิกขวาออก เดี๋ยวเราจะมาทำเนินแล้วครับ เราจะมาทำเนินแล้วนะครับก็ไปที่ create นะครับ เลือก object แล้วเลือกตัวนี้ครับ compound object นะครับ เราเลือกตัวนี้ครับ Terrain เบอร์ 3 นะครับ Terrain ทีนะครับตัวนี้เพิ่มไม่ทัน Terrain เบอร์ 3 ปึ๊บ กดคลิกไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้ ทุกคนเห็นไหมฟึบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากจะให้ smooth หน่อยไปที่ modify นะครับเลือก smooth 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 ปึ๊บ นะครับแล้วก็ติ๊ก auto smooth หน่อยปึ๊บมันก็จะ smooth ขึ้นนิดนึง นะครับนี่นะ เลือก smooth นะครับแล้วก็ติ๊ก auto smooth นะครับก็ช่วยให้แผ่นนี้มัน smooth ขึ้นได้นะครับ แล้วก็หา material หญ้ามาใส่นะครับ ก็ลองหา mat หญ้าใส่ลงไปดูนะครับอันนี้ผมเอาคร่าวๆเร็วๆไม่รีบ เน้นความเร็วก็ยัดลงไปใส่เลยสมมติเอา grass ลองหาดูนะครับ grass ใส่ลงไปเลยฟึบ แล้วก็โยนใส่ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ UVW map มาหน่อย ครับก็ลองปรับขนาดดูปุ๊บ4เนี่ยนะครับ ก็ลองปรับตามความเหมาะสมดูนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ move มันลงมาหน่อย เนี่ยก็จะเป็นเนินละ นี่เป็นเนินอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม เรียบร้อยนะครับสำหรับ terrain นะครับประมาณนี้นะครับ terrain นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับเสร็จละสำหรับ contour ตัวนี้นะครับก็ จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ